สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ฟ้าครึ้มๆอีกแล้ววันนี้ ครึ้มๆแล้วก็มาเดินเล่นในสวนกันดีกว่านะครับ พี่ๆ พี่ๆบอกมึงมาอีกแล้วไอ้อ้วนมาอีกแล้วนะ อ้วนต้องมาจ้ะ ไม่มาเดี๋ยวอ้วนน้อยมันไม่มีอะไรกิน <laughs> มาครับแบ่งปันความสุข แบ่งปันไม้กันนะครับสวนเพาะรักอยุธยา EP นี้ วันนี้เป็นเดินเล่นในสวนนะ ไม่ได้ขึ้น EP นะ หาไม้ในสวนมาแบ่งๆพี่นะครับ นี่ช่องทางการติดต่อเลยนะครับ สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ 0909948701 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ครับแอดไลน์ได้เลยนะ 0909948701 นะครับผม นะเบอร์นี้โทรทั้งแอดไลน์เลยนะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะ Subscribe เยอะตับติดตามกันด้วยนะครับผม จะได้มีคลิปใหม่ๆมาได้แจ้งเตือนนะครับมากันเลยดีฟ่าพี่เขาบอกไม่รอช้า ไอทิศมึงอย่าช้าได้จ้ะ Pink Marble นะ ไม่ใช่ Marble King นะ Pink Princess Marble นะครับ250 บาทส่งฟรีนะ มี2กระถางนะครับวันนี้250 บาทส่งฟรีหลอดใหม่มาแล้วนะ แล้วก็อันนี้จันนาคนะครับผม จันนาค250ส่งฟรีเหมือนกันนะ250ส่งฟรีเหมือนกันนะครับจันนาคนะเสน่ห์จันนาคสวยนะ เป็นฟอร์มพุ่มๆเลยอะนี่ ก็วินสันยังอยู่นะครับวินสันต้นเดิมต้นดี ต้นเดียวของเรา ขายเท่าไหร่นะ350ยังอยู่สวยนะรอดใหม่มาแล้วเนาะ อยู่จนรอดใหม่มา แค้นไปเพื่อมีพี่ๆใจดีจะรับไป350ส่งฟรีนะครับวินสันนะ ก็ขวักมรกต ขวักดำขวักมรกตยังอยู่นะครับกระถางละ100รวมกันได้นะ3กระถางส่งให้ฟรีเลยขวักแคะด้วยนะครับ อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วพี่ไปแล้ว พี่เขารับไปแล้วนี่2กระถางนี้อุ้ยหนูไม่ได้เก็บ นี่นะครับ ขวักดำ กระถางละ100แตกรัวๆเลยเนี่ย แล้วขวักแคะ100เหมือนกันนะครับซื้อ3กระถางส่งให้ฟรีนะ ไปกันต่อไทคอนมี2กระถางนะครับกระถางละ480ส่งฟรีครับ ไทคอน ไซส์กำลังสวยนะฮะ ไม่ใหญ่เกินไปกำลังน่ารักตั้งในคาเฟ่สวยเลยมีหลายใบนะมี2 3 4 5 6 7ใบเนี่ย นะนี่กระถางที่1นะครับ450ส่งไอ้480ส่งฟรีนะ นี่กระถางที่2 480ส่งฟรีเหมือนกันนะครับผม สวยนะไทคอน7ใบทั้งคู่ครับผม ยังเจ็บคออยู่ ไทคอนสี่มี2กระถางนะครับผม480ส่งฟรีนู้นกระถางที่1อันนี้กระถางที่2วันนี้มีประกายดาวไหมคะคัดมาให้1ต้น300ส่งฟรีกระถาง8เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูเห็นลายชัดๆ นี่นะครับ ใบไม้ชมพูเลยนะ ใบไม้ชมพูเลยนะ 300ส่งฟรีนะครับ ประกายดาว ส่วนบางกือบางกรยังอยู่นะ 2,500ส่งฟรีนะครับ บางกรนะ 1 2 3 4ใบหลอดนะครับผมหลอดจากกลางนะ4ใบหลอดนะครับมังกร 2,500 บาทส่งฟรีครับผม ขออภัยพี่ด้วยนะครับ ส่วนช้างเหลืองต้นนี้100 บาทไปกับต้นอื่นนะครับ ช้างเหลืองต้นนี้100 บาทไปกับต้นอื่นนะครับ นี่นะ แล้วก็ ผูฉลุด่างขาว ขึ้นหลักอย่างนี้เลยนะ เอาไป580 บาทส่งฟรีครับผม580 บาทส่งฟรีนะผู้ฉลุด่างขาวนะ วันนี้มีมาให้1ต้นแล้วก็ เบอร์มาร์กนี้ขาย100 เดียวนะครับไปกับต้นอื่นนะแล้วขอไปกับต้นอื่น100 บาท นะครับเบอร์มาร์ก100 บาทไปกับต้นอื่นนะ100 บาทไปกับต้นอื่นนะครับแล้วก็สตอเช็ค เอ้ย <coughs> อะไรนะ ไอ้นี่จำชื่อไม่ได้แล้วเลคเชอรีน่าเลคเชอรีน่าเลคเชอรีน่านี้180ไปกับต้นอื่นนะ180 บาทไปกับต้นอื่นนะ <coughs> เป็นไม้ยอดนะครับเลคเชอรีน่า180 บาทเป็นต้นอื่นนะครับ เบอร์มาร์กนี้ ตอนแรกขาย120 100 เดียวนะ100 เดียวไปกับต้นอื่นหนูพูดผิดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปเลยนะพูดผิด นะครับ100 เดียวไปกับต้นอื่นเบอร์มาร์คฟอร์มใหญ่มาก แล้วก็อีพีต้นนี้350 บาทไปกับส่งฟรีนะ half นะจ๊ะ half 3ใบเลยนะ ใบล่างอาจจะไม่ half แต่ใบใหม่เนี่ยใบบน2ใบเนี้ยด่างแบบ half half เลยนะครับขึ้นหลักแล้วนะอีพี ด่างขาวนะครับ350ส่งฟรีนะขึ้นหลักมาแล้ว half half เลยนะครับผม ส่วนโชค2ต้นนี้หนูให้ต้นละ300ส่งฟรีนะ โชคไม้เมล็ดที่บ้านทำเองนะครับ หนูให้ต้นละ300ส่งฟรีนะโชค แล้วก็ของแม่ค้าจะมีอาโกเนี่ย จะมีพิงค์ปานามา <coughs> หวักซับกายหลักซับกายอะไรเงี้ยกระถางละ100นะจ๊ะวันเดินท้ายกระถางละ100ซับมงคลก็100นะนี่นะชุดนี้เลยเนอะ เนี่ยกระถาง100อยากดูกระถางไหนบอกหนูได้นะหนูหยิบไม่ถูกเหมือนกัน ชื่อจำไม่ค่อยได้นะครับเนี่ยขวักซับ อันนี้หลักซับกายอันนี้ขวักซับกายส้ม นะครับ อันนู้นซุปเปอร์พิงค์ อันนู้นพิงค์ปานามาอันนี้วาเลนไทน์เนาะอันนี้ฟอร์เซนยังไม่ขาย นะครับมันอยู่ที่มืดแล้ว มันอยู่ที่มืดๆแล้วฟอร์เซนมันใบมันชอบทิ้ง เนี่ย ใบล่างมันชอบทิ้งมันโฟเซนต้องอยู่อากาศโปร่งๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ขายแล้วเดี๋ยวหนูต้องเก็บวางไว้ที่อื่น โฟเซนอยู่อากาศโปร่งๆเหมือนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันชอบทิ้งอยู่แออัดๆเนี่ยนะ เนาะแล้วก็มีม่อนมิ้นนะครับ 8,000 บาทนะยังอยู่นะม่อนมิ้น ไม่ไปก็ตัดแน่นอน ไม่ต้องห่วงแล้วมาแบ่งราคาเบา นะครับ แล้ววันนี้ก็แม่ค้าเลือก <coughs> จันดำด่างมาให้ต้นหนึ่งนะ นี่นะใบไม้ด่างด่างแบบ ด่างทั้งใบเลยนะใบไม้อ่ะ เห็นไหมครับ หนูจะใช้ให้ชี้ให้ดู เห็นไหม นี่นะด่าง จันดำด่างกระถางนี้700 บาทส่งฟรีนะครับผม จันดำด่างกระถางนี้700 บาทส่งฟรีนะ แล้วก็ ฟิโลก้านเลื้อยด่าง ไอ้ก้านป่องเลื้อยด่างนะครับ500 บาทส่งฟรีใบใหม่ล่าสุดสวยมากเลยนะ เนี่ย500 บาทส่งฟรีใบใหม่ล่าสุดสวยมากเลยนะ <coughs> แล้วก็เพชรเลดี้แม่ค้าขายไป280ส่งฟรีนะครับผม เพชรเลดี้280ส่งฟรีกระถางหน้า8จินนี่ต้นนี้400ส่งฟรีนะ ดูใบใหม่นะ จินนี่400ส่งฟรีนะครับผม ด่างสวยนะ อันนี้ก็ด่างน้อยหน่อย แต่ก็ด่างทุกใบนะครับผม เป็นไม้ยอดนะนี่ให้ดูก่อน เป็นไม้ยอด นี่นะ400ส่งฟรีนะจินนี่สวยมาก นะครับ400 บาทส่งฟรี แล้วก็อีพีใบพายขาย280ส่งฟรีนะกระถางหน้า8บึ้มบึ้มเลย เนี่ยบึ้มบึ้มเลยหนักด้วย280 บาทส่งฟรีนะครับอีพีใบพาย ภูเพอร์บูล่านะครับเพอร์ลาบูล่า เอาไป280 บาทส่งฟรีนะ เพอร์พาราบูล่านะครับ เป็นภูนะ ลายอย่างนี้เลยนะ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็ ขวักพระพรหม อินโดหน้าขวักพระพรหมหน้าเงินนะครับขวักหน้าเงิน คู่นี้ไป250 บาทส่งฟรีนะ ขวักพระพรหมอินโดหน้าเงินนะ เอาไป250 บาท2กระถางเลยนะคู่นี้ส่งฟรีนะครับ250 บาท2กระถางส่งฟรีแล้วก็ฟิโลหูช้างวันนี้ให้ราคาเบาเลยนะต้นนี้เอาไป280 บาทนะครับ เปิดลายด่างมาแล้วนะด่างมาแล้วนะ ลายสวยๆเขียวๆเงี้ยไม่ค่อยเน่านะจ๊ะ นี่นะ280 บาทส่งฟรีนะครับฟิโลหูช้างนะแล้วก็หลังใบแดงยังราคาเดิม280พอต้นใหญ่มากแล้วรอดมาอีกแล้ว หลังใบแดงด่างนะด่างน้อยแต่ด่างนะ เนี่ยมันจะด่างๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะ ฟิโลหลังใบแดงนะครับ280 บาทส่งฟรี แล้วขวางใบโพที่ยังอยู่ในทุกคลิปก็ยังอยู่นะ3 สี300ส่งฟรีอันนี้ ไปกับต้นอื่นไวโอลินเขียว มาจากแม่ด่างอะ่ะแต่สวยมาก150ไปต้นอื่นนะ แล้วก็พวกภู ลงยาก็ยังอยู่นะกระถางละ150เชียร์กระถางเนี้ยไม่มีใครเอาเลย ดูใหม่ๆสิ150ไปกับต้นอื่นนะครับผมดูใบใหม่สิ ด่างกระจุยกระจายเลย แล้วก็กรีนสเปซแม่ค้าขาย150ส่งฟรีเอ้ยไปกับต้นอื่นนะ แล้วก็จะมี นี่แหละพิงค์มิ้วกระถางละ100เหมือนเดิมนะครับผม มิ้วกระถางละ100แล้วก็ มีอะไรนะพิงค์สเปซ อันนี้กระถางละ100นะไปกับต้นอื่นพิงค์สเปซ3กระถางส่งให้ฟรีนะครับกระถางละ100กว่าบาทนะ100ซื้อ3กระถางส่งฟรีนะครับ นี่พิงค์สเปซนะ ไปต้นอื่น100 บาทอันนี้150นะครับภูหินอ่อน ภูราชินีหินอ่อน150ไปกับต้นอื่นนะใหญ่ๆนะใบใหญ่ หนูให้เทียบมือตรงนี้ ใบเท่ามือเลยนะอันนี้เหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นภูแอปเปิลนะถ้าจำไม่ผิด นี่นะใบใหญ่ๆเลยนะอันนี้ก็150นะส่งฟรี ภูน่าจะเป็นภูแอปเปิลนะจำไม่ผิดนะ150 บาทไปกับต้นอื่นนะไม่ใช่ส่งฟรีนะ พูดผิดนะจ๊ะ150 บาทส่งไปกับต้นอื่นนะ ภูแอปเปิลนะอันเนี้ยน่าจะเป็นภูแอปเปิลอันนี้ภูหินอ่อน ไปคู่นี้ก็300ส่งฟรีไปเลยครับผม นะแล้วก็ซานาดูแคะขายอยู่100เดียว ไปกับต้นอื่นนะซานาดูแคะด่าง ซานาดูแคะด่างนะ100เดียวนะ มาพี่ๆ ก็วันนี้ครึ้มๆนะครับพาเดินเล่นแค่นี้ก่อน อันนี้วันนั้นขายเท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว เอาไป300แล้วกัน ภูแอปเปิลขึ้นหลักแล้วนะครับเป็นทีอย่างนั้นเลย หนูจะยกให้ดูไม่ใช่กลัวพี่เวียนหัวที่เวลาหนูขยับ นี่นะ ขึ้นหลักแล้ว300 บาทส่งฟรี นะเดี๋ยววางนู่นก่อน วางที่มันง่ายๆนะครับก็มีประมาณนี้เดินมาอัปเดตไม้ให้ดู นะครับเดินเล่นในสวนเหมือนเดิมนะ ก็มี ไม้มาใหม่จันดำ นะครับไปหาในสวนมาให้นั่นแหละ700 บาท ส่งฟรีนะจันดำแล้วก็มีอีพีมาให้นะครับผม แล้วก็มีในจินนี่เพอร์ลาบูล่านะ จินนี่ด่างใบไม้ด่างสวยแล้วนะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามสวนเพาะรักอยุธยาด้วยนะแบ่งปันไม้แบ่งปันความสุขกันครับวันนี้เดินเล่นในสวนไม้ใบบ้องหนูได้นะหนูก็ไม่ค่อยเก่ง ต้องใครชอบก็แคปหน้าจอให้ดู แคปหน้าจอแล้ววงมาได้นะเดี๋ยวถ่ายช้าๆให้ดูเที่ยวหนึ่งไม้ใบ นะกระถางละ100นะซื้อ3กระถางส่งฟรีนะรวมกับภูได้นะครับ รวมกับมิวได้นะ นี่นะ โฟเซนนะสวยแต่ว่ายังไม่อยากให้ไป นี่นะไม้ใบ โอเคนะครับ นี่นะ เดินเล่นในสวนนะวนอีกรอบ เบอร์มาร์ก100เดียวสวยมาก แม่ค้าไม่ให้ขาย150หนูพูดผิดพูดแล้วพูดไปเลย นะ ไทคอนเนี่ยสวยบ้องตรงประกายดาว300ส่งฟรีนะ ไทคอนก็สวยนะ โอเค ไปช่องทางการติดต่ออีกรอบนึง นะ สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ Facebook นะ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะ 0909948701 นะครับ หรือจะ โทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ 0909948701 นะครับผม แล้วก็ทางที่สวนหนูยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ยังมีเก็บเงินปลายทางนะ แล้วก็ <coughs> ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูโชคที่ไล่แดดไว้ก่อน เดินเล่นในสวนอีกแป๊บหนึ่งเดินเล่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูโชคตรงนู้นหน่อย ลองย้ายจากตรง ลองย้ายโชคจากตรงนู้น ไปตรงนู้น ไปตรงนู้น แล้วก็กลับมามองตรงนี้ ไม่รู้ว่าตรงไหนสีจะออกดีกว่ากัน เราก็ต้องลองย้ายไปเรื่อยๆพี่ เพราะว่าแดดมันจะไม่เหมือนกันแต่ละที่ เดี๋ยวหนูลองดูนะนี่ เดี๋ยวพาไปดูไล่แดด แม่ค้าก็ไล่ไปเรื่อยๆ หาพื้นที่ที่มันออกสีดีที่สุด เนี่ย แผงหนูก็ทำไม้พื้นๆธรรมดา ไม่ได้ใช้พลาสติกอย่างใครเขา เอาแบบเนี่ยมาไล่ทางเนี้ยแอะออกใหม่แดงเลย นี่แดงเลย ออกใหม่แดงสีในกล้องจะ drop ลงนิดนึง แต่ของจริงแดงเลยเนี่ยมาไล่ดูไอ้พวกนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ยกยอดอยู่ เป็นไม้ที่ยกยอดมานะ ยังขายไม่ได้นะจ๊ะ รอพักฟื้นก่อนเนาะ นี่แม่ค้าก็มาลอง ใบเสียเนี่ยมันเกิดจากบางทีอะ เป็นโรคแล้วก็ น้ำค้างนะจ๊ะ โชคเนี่ย ถ้าโดนน้ำค้างก็จะเป็นใบเสียเหมือนกันนะ เช้าเช้าก็ถ้าพี่มีเวลาก็ ถ้าน้ำค้างเยอะๆเอาน้ำลดใบทิ้งหน่อยนะครับ ให้ล้างน้ำค้างออกจากใบ นะ ประมาณนี้โชค ก็ ยังไล่ ยังออกไม่ค่อยดีเลยแดดตรงเนี้ย นะ ก็จะมีประมาณนี้แหละ สีก็ออกมานิดๆหน่อยๆ ย้ายไปเรื่อยพี่โชค ย้ายไปเรื่อย โอเคนะครับ วันนี้ก็ สวนเพาะรักอยุธยาไปก่อนเนาะ <coughs> เดินเล่นในสวน เสียงยังไม่ค่อยหายดี ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ขออภัยอย่างสูงเลยนะฮะ พอพูดเยอะแล้วเสียงไม่ค่อยหาย นี่ต้นนี้สวยไหมคะ แม่ค้าก็ยกยอดไปแล้วต้นนี้สวย ออกมาแดงเลยข้างล่างแดงเลย นะครับตัวนี้เป็นไม้ตอนะแม่ค้ารอเดี๋ยวยกยอดอีกที เดี๋ยวก็เอามาปล่อยมาแบ่งกันนะครับผม โอเค อันนี้แม่ไม้พักฟื้น ไม้พักฟื้นส่วนหนูทำแบบบ้านๆนะ ไม่ได้หรูหราแบบ ทำแบบสวนใหญ่ๆ โอเคนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเสมอมานะ อยากชมอะไร แอด คอมเมนต์มาได้นะ นี่แม่ค้าตัดไอ้นี่ อะไรนะบุษบาพารวยดูดิพี่ เขาจะตกอย่างนี้ก่อนนะ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะฟื้นขึ้นมาเอง สักพักเขาจะฟื้นขึ้นมาเองสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขาจะฟื้น ตอนแรกตัดครั้งแรกที่ทำก็ตกใจเหมือนกัน ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเขาจะฟื้นขึ้นมาปกติเลย งงเหมือนกันยังงงอยู่เลย ต้นไม้อะไรไม่รู้ แต่พอแตกเป็นพุ่มแล้วเนี่ยโหบานเลยทีนี้ ต้องถางทิ้งไปมั่งอะพี่ เยอะจัด แตกกันไวเหลือเกิน เนี่ย เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งแหละ เดี๋ยวจะฟื้นขึ้นมาเอง อย่างเงี้ยตกใจตอนแรกผมก็นึกว่าเน่าหมด ทำทีแรกๆอ่ะ อ๋อเขาเป็นของเขาเองอย่างนี้ ตกใจตกใจดูดิเหี่ยวหมดเลย นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามด้วยกันเสมอมานะ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวนเพาะรักอยุธยาไปแล้วจ้า สวัสดีครับ